อันเนี้ย
อัน
เอฟอะ สูงคู่อ่ะ
คนละเบอร์ เอาเลยไหมครับ มา เอาอันนี้ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะ หมายให้จับตัวส่งที่กองกำกับการสอง เข้ากรุงเทพครับ
ใช่ครับ นี่พวกผมมาจากกรุงเทพหมดเลย
คือเขามองว่าเป็นเรื่องเก่าแต่ว่า ยอดเงินมันยังเข้าอยู่ปกติไง
เงินมาเข้าตลอด
ทำไมถึงเมียเราทำไมแฟนเราถึงโดนด้วยมาเลยอ่ะมันพี่จะรู้ได้ไงว่ายอดเท่าไหร่
ไม่ไม่งั้นเอาหมดนะมีอะไรคุยตรงนี้นะเขามีก็
พี่มีหมดแหละ
เพราะว่าผมผม ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นค่างวดลงงวดรถหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่โอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอนประจำเลยมีอยู่ หลายคนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่เนี่ยพอนี่คือเกิดให้เราฟังก่อนนะเดี๋ยวไปเจอพนักงานส่วนเขาจะไล่อย่างเงี้ยพอเราพูดไม่จริงอ่ะมันจะเข้าตัวเรา
มัน
เข้าใจปะเขาตอบคุยต้องคุยเรื่องจริงเพราะที่มาจากกรุงเทพ
บางทีอาจจะ
มาด้วยกันมาฟังเราพูดไม่จริงเนี่ย
อาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำอะไรไป
พูดถึงถ้าวิ่งประกันนี่ประกันยังไงได้
เออ
ก็เดี๋ยวต้องไปประกันที่
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ที่มี
วัดเนี่ย
ทำบุญร่วมทำบุญด้วย
วัดเนี่ยเราไปสอบถามกับทาง
มันไม่มีวัดที่ว่าเนี่ย
อำเภอพบพระแล้วมันไม่มี
จริง ไม่มีจริง
แล้วก็มีผู้เสียหายอ่ะเขาเข้ามาโพสต์ในเฟซ
อืม
เราไปเราไปบอกว่าเราเป็นประธานบริษัทอะไรนะ
ทริปเปิลอะไรนะ
Bubble Cleaning เออ
เอออะไรละ ก็เขาได้จริงประมาณนี้ ส่วนเราจะมองว่าเราจะไป แก้ข้อหาไงเราไปแก้พนักงานสอบสวนแต่ว่าพอมีหมายจับแล้วชุดชุดสืบอะพวกพี่ก็ต้องจับออกตามหมาย